เสร็จยัง
เอ้ามาแล้วมาแล้ว
กลับบ้าน
โอ้ยกูยังไม่ได้ห่อใส่ถุงเลยดูข้าวเหนียวเต็มกระติบเลย
โอ้ยใจเย็นใจเย็นไม่ต้องแล้วเอาไปแค่นี้ก็พอแล้ว
โอ้ยกูหิวนี่กูหิวข้าวเหนียวเนี่ย โอ้ยติดคอ
โอ้ยไม่เอาหรอกย่าอย่าเอาไปเลยอย่าเอาไม่เอา
มีลาบด้วย
เอามีลาบเหรอเอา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 ใส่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 
ก็อยากกินข้าวเหนียว
ว้ายมาแล้วมีห่อกลับอีกมาแล้วมีห่อกลับอีกโอ้
จกมันจกมัน อร่อยไหมล่ะ
อืมอืม อร่อยสิ
แหม นี่มันก็ยังว่ากู
ก็หนูพูดเป็นมารยาทคนมันอยู่เยอะ
พรุ่งนี้ไปไหมล่ะ บ้านงานยายเพน
อุ้ยไปดิไปดิไปดิ ถุงพลาสติกเตรียมไปด้วยนะ